ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ อ่า คือตอนนี้นะคะ น้องบัวหองจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปดูน้ำท่วม อ่า ที่แถวแถวหมู่บ้านนี่แหละ ท่วมนานะคะ น้ำก็คือแบบมาเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าน้องบัวหองไม่ได้ไปดูเนาะ เมื่อวานนี้คือแบบมาเยอะมากนะคะ นาน้องบัวหองคือแบบท่วมหมดเลยนะคะ ไม่เห็นปลายข้าวอะไรอย่างงี้นะคะ แต่วันนี้เริ่มเห็น อ่า ปลายข้าวมานิดนึงแล้วนะคะ ก็ท่วมเยอะพอสมควรนะคะ แต่ตอนนี้น้องบัวหองกำลังจะพา อ่า พี่ๆทุกท่านนะคะ ไปดูแถว อ่า น้ำท่วมที่ อ่า หนองม้านะคะ วันนี้ก็คือลดไปนิดนึงแล้วนะคะ ตอนนี้คือแดดออกเนาะ เมื่อวานนี้คือแบบฝนเนี่ยตกหนักมากๆนะคะ ตกหนักมากๆ น้องหมองก็เลยแบบ อ่า ไม่อยากไปเนาะ อีกอย่างหนึ่งแบตมือถือก็ไม่มีนะคะ แล้วก็ อ่า ไฟก็ไม่มานะคะ เพราะว่าน้ำ น้ำท่วม เขาเรียกว่าไงอะ หม้อไฟ ก็เลยแบบไม่ปล่อยไฟมานะคะ ตอนนี้คือ อ๋อ คิดว่าอะไร คิดว่ามอไซค์จะมาทางนี้เนาะ ก็เลยดึกนะคะ แต่ว่าไม่ ไม่ใช่นะคะ คือตอนนี้ จะไปดู น้ำนะคะ ว่าจะมีเยอะหรือน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือ อ่า Wi-Fi ก็เล่นไม่ได้นะคะ เน็ตก็เล่นไม่ได้นะคะ ขนาดจะโทรยังโทร โทรยากเลย บางทีก็ติด บางโทร บางทีก็ไม่ติดนะคะ ถ้าแบบโทรแบบใช้ซิมมือถือโทรแบบเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าได้ยินข่าวว่า อ่า ตั้งแต่วันที่สิบมานะคะ คือสายอินเทอร์เน็ตขาดนะคะ ไม่รู้ว่าขาดตรงไหนบ้างเนาะ น้องวองก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ เล่นอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนะคะ เหมือน อ่า ย้อนยุคกลับไป ตอนอดีตอะ อดีตที่ผ่านมาแบบไม่มีไฟฟ้า แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่มีมือถือเล่นอย่างเงี้ย เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ตอนเนี้ย อ๋อ แดดร้อนเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูน้ำท่วมกันนะคะ นี่นะคะทุกคน เมื่อวานเนี้ยท่วมถนนใหญ่หมดเลยนะคะ อันนี้คือต้นข้าวสูงแล้วนะ ยังเห็นเยอะขนาดนี้นะคะพี่ทุกคน อันนี้ก็คือทางเข้าหนองม้านะคะ อ่า โอ้ยตรงนี้มันมันเป็นหลุมแน่เลย โอ้ มีไหนไหนใครเข้ามาเป็นหมู่บ้านนะ อ๋อหมู่บ้านท่วมน้ำหนองมันนี่หันไปเขาเยอะเนี่ยเขาว่า โอ้ดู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 โอ้ อันตราย ต้องขับช้าๆพี่ โอ้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เสียวพี่ เฮ้ย อ่า โอ้ยกระจกที่ป้อนมาใส่บ่หาย มีกะอีกะไปมันเมียกะ ฮะ เดี๋ยว จอดกันจอดกัน อ๋อน้ำท่วมนี่นะเนาะ
มาข้างบนหลวงนี่นะ
ภาษาว่าปีเน่ ดูสิ ผมว่าแค่ท่วมน้ำนี่เนาะ
อืม
ฮะดูปลายข้าวแทบไม่เห็นนะคะ นี่ดู กำแพงนี่ล้มเลยอ่ะ เอาอ่ะ มาทางนี้อ่ะ โอ้ ไปรุ่นสิ ไม่ใช่ว่าขึ้นโอกอบไม่อชอมันเจ้าคำนำมาจังโก ฮะ น่าจังโก
โหมชุ่มหัว
โอ้โหมันก็ต้องอะไรเงี้ยไปอ่ะตรูนั่นนี่เนาะ น้ำฟ้ามาตั้งนี้เนี่ยเนาะ อ๋อ นี่คือน้ำท่วมนะคะพี่ทุกคน คือมาทางนี้หมดเลย เมื่อวานนี้ ท่วมเยอะกว่านี้มากๆนะคะแต่ว่าฝนตกหนักน้องก็เลยไม่ได้ออกมานะคะแต่ตอนนี้ แดดเริ่มออกแล้วนะคะน้ำก็เริ่มแห้งลงไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้มาถึงตรงนี้เลยเนี่ยดูดู ตรงตรงเนี้ย ไปอะ ที่อ่างเมื่อตีน้ำท่วมเนี่ย นี่ตอนนี้น้องหองกำลังจะเดินไป ที่น้ำท่วมนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องหองก็กำลังจะเดินไปที่น้ำท่วมนะคะเมื่อวานนี้ท่วมเยอะกว่านี้มากๆนะคะแต่ว่า เมื่อวานนี้ ไม่มาเพราะว่าฝนก็ตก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 แล้วอีกอย่างหนึ่งร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนคนอื่นด้วยนะคะถ้าแบบไปเปียกฝนนิดหน่อยก็คือเสียงจะเป็นแบบนี้ตอนนี้เสียงก็ยังไม่ค่อยดีเหมือนกันนะคะ ยังเป็นหวัดอยู่ยังไอคอกๆแคกๆอยู่นะคะ เนี่ย พูดพูดเยอะก็คือคอจะแบบยิบยิบยับเลยนะคะคือแบบเหมือนจะไออีกแล้วนะคะพี่ทุกคน <sighs> รถมอไซค์หรือว่า อ่ารถยนต์อย่างเงี้ยรถยนต์นี่ไปง่ายหน่อยนะคะแต่ว่ามอไซค์เนี่ยเมื่อกี้อ่าตอนที่ขับมาก็คือยัง อ่าแบบว่า ต้องตั้งสติหน่อยนะคะถ้าแบบไม่ตั้งสติอย่างเงี้ย ก็อันตรายอยู่นะคะ นี่นะคะคือแบบท่วมไหลลงไปในนาแบบนี้หมดเลยนะคะพี่ทุกคน นี่ดูดิ เมื่อวานนี้ท่วมเยอะกว่านี้มากๆนะคะอันนี้คือแบบน้องบอกมาสายแล้ว เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะคะก็เลยแบบไม่กล้ามา แล้วอีกอย่างหนึ่งกลัวจะไหลน้ำด้วยค่ะว่าท่วมหนักมากอย่างเงี้ยเนาะ นี่มอไซค์ไปยังยากเลยนะคะโอ้โห ขนาดเดินยังนั่นอยู่เลยอ่ะ ยังจะไม่ไหว <laughs> ถ่ายได้น้ำ อ่านี่ โอ้ ขับไวไม่ได้นะเนี่ยมอไซค์แบบเนี้ย อันตรายแล้วค่ะ ดู ดูสิ ไหลลงไปแบบนี้หมดอะ ว้ายเปียกแล้ว เมื่อไหร่มีมอมีรถมาก่อน <laughs> ผมก็ ยางมันขาดแล้วนะคะ เฮ้ยช้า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 ยาง เปียกเลย เฮ้ยแดดร้อน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เขาจิบน้ำใส่ได้เนี่ย นี่ เนี่ย คือเครือข่าย Wi-Fi ที่เขา ปล่อยอินเทอร์เน็ตมาเนาะน่าจะไปซ่อมอะไรสักที่แหละ เห็นแบบไปเยอะมากอ่ะ เพราะว่าเน็ตไม่มีนะคะเน็ตก็เล่นไม่ได้อะไรเล่นไม่ได้เลยสักอย่างโทรยังยากเลยนะคะตอนนี้ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะก็ได้ยินว่าอ่าที่ทักขิเหล็กนะคะแล้วก็ที่เชียงตุงเป็นแบบนี้หมดนะคะแต่สถานที่อื่นเนี่ยไม่แน่ใจนะคะว่าเป็น หรือเปล่านะคะ ก็คือไม่มีแบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตดูข่าวอะไรเลยสักอย่างนะคะคือแบบเงียบมาก ไม่รู้ข่าวอะไรเลยแค่ได้ยินแบบข่าวปากต่อปากไปเรื่อยๆนะคะก็เลย ไม่รู้อ่าหมดเลยนะคะ เอ้ยเอ้ยกลัว กลัวเขาถีบน้ำใส่ <laughs> ดูน้ำตรงนี้ ทีนี้มันประมาณน้ำก็เนินหนอมันว่าแล้วเนาะ ไปเลยไปเลยกลับบ้านแดดร้อนมาก สตาร์ท ไปเลย ค่ะก็ตั้งแต่วันที่สิบนะคะที่ ไฟมามาดับๆเนาะแล้วก็วันที่สิบเอ็ดก็คือไฟไม่มาเลยนะคะที่ หมู่บ้านน้องนะคะแต่หมู่บ้านอื่นเนี่ยน้องไม่รู้นะคะเพราะว่าที่หมู่บ้านน้องเห็นเขาว่าน้ำท่วมหม้อไฟ อ่า อีกที่หนึ่งนะคะไม่ใช่ที่น้องหองพาไปดูเมื่อตะกี้นี่เนาะ ก็มันเป็นอีกที่หนึ่งก่อน ไฟจะผ่านมาทางเนี้ยน้ำท่วมหัวหม้อไฟตรงนู้นนะคะก็เลยแบบอ่าไม่เขาไม่ปล่อยมาถ้าปล่อยมาก็คือกลัวจะช็อต คนที่เดินข้ามน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งก็กลัวไฟช็อตด้วยเนาะ ก็เลยแบบ อ่าไม่ปล่อยไฟมานะคะก็อันที่น้องบัวหองมีแบตใช้ตอนนี้นะคะก็คือเห็นเขาปั่นเครื่องไฟ อ่าไฟจักรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปขอชาร์จนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ก็เล่น เล่น เยอะไม่ได้นะคะเพราะว่ากลัวแบตจะหมดเนาะเราจะไปขอชาร์จเขาบ่อยๆก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะก็เลยเกรงใจนิดหน่อยนะคะอ่าก็เราชาร์จมาเต็มเราก็ต้องประหยัดแบตนิดนึงนะคะตอนนี้ก็คือแบบน้องของก็ไม่ได้เล่นอะไรนะคะแค่ไปถ่ายคลิปอ่าที่น้ำท่วมแล้วก็ อ่ามาบ้านนิดหน่อยนะคะก็คือประหยัดมากๆไม่อยากจะใช้แบตเลยนะคะเพราะว่าไฟก็ไม่มาอีกอย่างหนึ่ง อ่าเล่นเน็ตเล่นอะไรก็ไม่ได้เลยสักอย่างนะคะ ก็คือแบบ ไม่ชินเลยนะคะพี่ทุกคนเล่นไม่ได้เลย ก็ เป็นเหมือนกันหมดทุกคนนะคะก็แบบกระวนกระวายเหมือนกันหมดอะเพราะว่าอ่าเราเคยเล่นเราเคยดูข่าวเราเคยอ่าดูอะไรต่างๆแบบนี้เนาะเวลาว่างๆอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเราอ่าเล่นถึงแม้ว่าจะมีแบตมือถือนะคะแต่ก็เล่นเน็ตไม่ได้อยู่ดีนะคะก็เลยแบบเป็น เป็นแบบเนี้ยกระวนกระวายเหมือน <laughs> เหมือนไม่เคย เหมือน เหมือนมันไม่ชินไปเลยนะคะพี่ทุกคน ค่ะก็อ่าน้องของก็อาจจะปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องของด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ค่ะก็ถ้าอีกอย่างหนึ่งอีกนิดนึงนะคะที่จะเพิ่มเติมเนาะก็ถ้าแบบอ่า ใครที่ติดต่ออ่าทางพม่าไม่ได้นะคะเพราะว่าอ่า สายอินเทอร์เน็ตมันขาดอย่างเงี้ยเนาะน้องก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าได้ยินแบบ อ่าปากต่อปากมานะคะก็ อ่าน่าจะรอหลายวันอยู่นะคะกว่าที่จะเล่นได้นะคะแต่ก็น้องบัวหองก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยคลิปนี้ตอนไหนนะคะถ้าคือ อ่าน้องบัวหองปล่อยตอนไหนก็ น่าจะ อ่าเล่นได้วันนั้นนะคะ ค่ะก็มารอดูกันนะคะพี่ทุกคน ค่ะบ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ